ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการถอนเงินในตัวเกม Red Tycoon กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งใครที่สนใจเกมนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ใต้ล่างคลิปจะมีลิงก์เกมนี้ให้เพื่อนดาวน์โหลดอยู่นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมไปทำการถอนเงินในส่วนของตัวธนบัตรกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงมายังไงบ้างนะครับ ในส่วนของธนบัตรตัวนี้ ก็คือตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นนะครับ ก็คือจะเป็นการเล่นของการเชิญเพื่อนนั่นแหละนะครับ ก็คือจะเป็นฤดูกาลที่ 15 แล้วนะครับเฮ้ยฤดูกาลที่ 25 แล้วนะครับ ในส่วนของตัวเกมนี้ เดี๋ยวผมก็จะมีรายละเอียดการถอนเงินอยู่นะครับ ซึ่งการถอนเงินในตัวเกมนี้จะมี 2 รูปแบบด้วยกัน 1 ก็จะมีธนบัตรเขียวแล้วก็จะเป็นธนบัตรแดงนะครับสำหรับการถอนเงิน เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปในส่วนของธนบัตรแดงกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือธนบัตรแดงนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10.50 บาทนะครับ จะใช้อยู่ที่ 17,000 เหรียญนะครับ หรือว่า 17,000 ธนบัตรแดงนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับใช้เยอะอยู่นะ ก็คือถ้าตก 1 บาทจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 เหรียญนะครับ ต่อ 1 บาท ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับสำหรับการใช้เหรียญตัวนี้ ก็คือคลิปนี้จะทำการถอนในส่วนของตัวธนบัตรเขียวนะครับ ให้เรากดคลิกเข้ามา1ทีนะครับ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ การถอนเงินก็คือจะมีอยู่ที่ 4 ตัวด้วยกันนะครับ 1 ก็คือจะเป็น 300 บาท 2 600 บาทนะครับ 3 1,200 บาท 4 1,800 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนเงินในตัวเกมนี้ของผมนะครับ ผมถอนเงินทั้งหมดในเกมนี้นะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ 2,570 บาทนะครับเยอะเลยแหละทุกคนตัวนี้ก็เพิ่งเล่นมาหมาดๆเลย แล้วก็เดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้เพื่อนดูเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเงินพวกนี้นะครับ ผมจะเอาไปแจกเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ แจกอั่งเปานะครับ แล้วก็กดถอนเงินปึ๊บเป็นแค่นี้แล้วก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะรอแค่เข้าจะเข้าภายใน 1-3 วันนะครับ ในส่วนของตัวธนบัตรเขียว ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากเพื่อนๆทำการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในส่วนของช่อง RAMZA ราชการนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเพื่อนๆลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ